ถ้าพูดถึงเรื่องของอาหารแล้วนะคะ คุณผู้ชมที่เราชอบกันมากๆเลย ถ้าไม่นับอาหารไทยซึ่งเป็นอาหารประจำชาติของเราแล้วนะคะ ก็มีอาหารญี่ปุ่นเนี่ยแหละค่ะที่ทุกคนชื่นชอบกันมากเลยนะคะ ถ้าลองสังเกตดูนะคะ เวลาไปตามห้างสรรพสินค้า เราก็จะเห็นทั้งร้านอาหารญี่ปุ่นที่เป็นทั้งซูชิ ร้านข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นต่างๆ นานาเลยล่ะค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เพื่อนกู๊ดเขาบอกมาค่ะว่ามีร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ร้านหนึ่งนะคะ เป็นร้านที่เปิดมาตั้งแต่กู๊ดยังไม่เกิดเลยล่ะค่ะ นานมาก สามสิบ กว่าปีแล้วค่ะ และก็ขายอาหารแบบดั้งเดิมมากเลยนะคะ กู๊ดก็เลยจะมาลองดูค่ะ ว่าจะอร่อยเหมือนที่เขาร่ำลือกันหรือเปล่าค่ะ และที่นี่นะคะคุณผู้ชมความพิเศษเลยก็คือเขาเป็นร้านญี่ปุ่นสไตล์ดั้งเดิมมากๆเลยล่ะค่ะ แล้ววันนี้เดี๋ยวกูจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับอาหารญี่ปุ่นกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ เชิญข้างในเลยนะคะ
ここに何かがあるんじゃなくて、ここが何か起こるのを待ってる。ここで感じた答えを胸に、明日はまた飛び立てるさ。
すみません
เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญนั่งค่ะ
อ๋อ อันนี้ใช่ไหมคะที่เป็นซูชิบาร์ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่ว่าอยากจะถามนิดนึงอะค่ะ เพราะว่าอย่างบางทีเป็นอาหารญี่ปุ่นคนไทยก็อาจจะงงๆสับสนอยู่
ค่ะ
จำได้เลยว่าตอนเด็กๆจะงงมากเลยว่าซูชิกับซาชิมิเนี่ยค่ะมัน
แตกต่างกันอย่างไร
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าซาชิมิเนี่ยคือเราจะไม่ใส่ข้าวนะคะ มันจะเป็นปลาดิบล้วนๆค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นซูชิเนี่ยมันจะเป็นข้าวด้วยเป็นคำๆอ่าปลาดิบเนี่ยเราจะวางบนข้าว หรือว่าเป็นมากิเนี่ยเราจะห่อสาหร่ายแล้วตัดเป็นคำๆค่ะนะลองลองปลาดิบก่อนไหมคะ
อืม
แล้วตามมาด้วยซูชิดีไหมคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ
ふらりと歩いて、まだ行ったことないほど森の奥までハイキング気分で晴れたつもりでなく。
小鳥が。
ปลาพวกอะไรนี้มาจากในประเทศหรือว่ามาจากต่างประเทศอะคะ
อ๋ออย่างโทโร่เนี่ยอย่างกุ้งโบตันเนี่ยมาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ
อ๋อคือไม่สามารถหาซื้อได้ในเมืองไทยอ๋อ
ค่ะ ไม่มีค่ะไม่มีค่ะวัตถุดิบเราส่วนมากจะมาจากญี่ปุ่นทั้งหมดค่ะ
อืม ค่ะ แล้วอย่างพวกเดี๋ยวนี้ซูชิมีหลายที่มาก มันมันต่างกันยังไงคะ ข้าวบางที่มันก็จะแบบ
มันมันจะมีความพิเศษของเรานี่จะมีความพิเศษคือวัตถุดิบที่เราทำมาใช้และเครื่องผสมอะไรเนี่ยเราของญี่ปุ่นมาอย่างน้ำส้มอะไรทุกอย่างทั้งหมดเลยเป็นของญี่ปุ่นค่ะอย่างส่วนผสมทั่วไปอะแต่ว่าของสูตรของใครของมันใช่ไหมคะแต่ของเราเนี่ยสูตรของเรามันจะเป๊ะมาสามสิบกว่าปีแล้วค่ะเพราะเรามีเชฟญี่ปุ่นที่คอยดูแลคอยกำกับคอยชิมให้เราอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
แปลกๆอะค่ะ อืม ทั้งหมดเลยอืม อ๋อ อ๋อ
立ち入り禁止の柵を登って小さな川のほとり腰をかけた。
ดูแล้วมันทำค่อนข้างจะยากนะคะ อยากจะรู้จังเลยว่าเวลาทำอะมันจะทำได้ง่ายไหม ถ้ามีเชฟสอนน่ะค่ะพี่วัน
ไม่ยากเลยค่ะไม่ยากเลยเดี๋ยวขอเชิญคุณกู๊ดไปลองทำดูนะคะเดี๋ยวให้เชฟสอนค่ะ
โอ๊ยดีเลยค่ะ
My every step, I finally step forward. I'm very fine, but now I forget my careless pride.
ไม่ได้
<laughs> ทำไมข้าวมันติดไปหมดเลยอะคะ
I could be a careless child. My every step, I finally step forward. I'm very fine, but now they
อืม
อุ้ยสวยสวย
สวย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 ค่ะ
綺麗綺麗。
เอ๊ะ ขี้เหร่
What we are calling the about desire. Every step I finally step forward. I'm very fine, but now I forget my careless pride.
การทำซูชิเฉยๆเนี่ยไม่ยากเลยนะคะ แต่ว่าจะทำให้มันสวยเนี่ยยากมากเลยล่ะค่ะ
ค่ะ
ที่นี่มีแค่อาหารญี่ปุ่นอย่างดั้งเดิมอย่างพวกซูชิอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะเรายังมีเมนูอีกหลายอย่างนะคะ
เหรอคะ
โดยเฉพาะเตปังยากิเนี่ยเราจะทำทางด้านสเต็กนะคะเราจะมีแบบกระทะร้อนนะคะแต่ก่อนจะไปเนี่ยนะคะพี่มีอาหารอยากจะแนะนำอยากเอาให้น้องกู๊ดชิมสำหรับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
Goodday
โอ๊ยสำหรับรายการเลยใช่ไหมคะอืม
นะคะ ค่ะสำหรับรายการของน้องกู๊ดนะคะมีอีกสองสามอย่างมาให้ชิมนะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะแนะนำให้ทาน
ได้ค่ะ
朝熊の後はふと
ซุปกระดาษนะคะ
ซุปซุปกระดาษเหรอคะ
ค่ะค่ะ ซุปกระดาษคามินาเบะค่ะ
อ๋อ
ต้มค่ะเป็นกระดาษเลยค่ะ
มันเป็นกระดาษจริงๆด้วย
ใช่ค่ะ
แต่ทำไมข้างล่างก็มีไฟมันถึงไม่ไหม้ไฟอะคะ
อันนี้ค่ะคือความพิเศษของเราค่ะ คือมันไม่ไหม้ไฟ
โอ้ย
นะคะ
โอ้ยงั้นเดี๋ยวมาชิมดีกว่าค่ะว่ารสชาติอร่อยไหม
君と僕とのおやつの時間、今日も仲良く半分こ。嬉しい気持ち、楽しい気持ち、ずっと一緒に半分こ。素敵な歌を見つけたよ。君と一緒に聴きたいな。楽しいことがあった
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่วันมากเลยนะคะ
時は。
ที่อุตส่าห์มาอธิบายแล้วก็พามาชมทั้งเทปปันยากิแล้วก็ซูชิค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณเชฟทั้งสองท่านด้วยทั้งเชฟของซูชิแล้วก็ของเทปปันยากิด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะต้องขอบคุณคุณกู๊ดด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรียกได้ว่าวันนี้นะคะคุณผู้ชมกูดก็ทั้งอิ่มท้องนะคะ ทั้งอร่อยแล้วก็ได้ความสนุกสนานได้ความรู้กลับไปด้วยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาสัมผัสกับประสบการณ์แบบนี้ อยากจะมาทานอาหารญี่ปุ่นแบบแท้ๆดั้งเดิมจริงๆเลยนะคะ ก็สามารถมาได้เลยค่ะที่ร้านโชกุนเนี่ยแหละค่ะถ้าพูดถึงอาหารฟาสต์ฟู้ดยอดนิยมตอนนี้นะคะกูดว่าก็คงจะหนีไม่พ้นแฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหมล่ะคะ แต่ว่าบางทีนะคะ พอเข้าไปในร้านฟาสต์ฟู้ดปุ๊บ เห็นราคาแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยก็ต้องสะดุ้งเลยล่ะค่ะ แต่คุณผู้ชมคะ ถ้าเราทำแฮมเบอร์เกอร์ทานเองที่บ้านเนี่ย ราคาก็ไม่สูงมากนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะวันนี้นะคะ กูดก็จะมาเพิ่มในเรื่องของสุขภาพด้วยค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวกูดก็จะมาทำเบอร์เกอร์ทูน่าให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ เดี๋ยวมาเตรียมทูน่าของเราก่อนเลยนะคะ ก่อนอื่นก็แยกเอาน้ำออกไปนะคะ ทีนี้เดี๋ยวก็จะต้องมาผสมส่วนผสมต่างๆค่ะ อันนี้เดี๋ยวเก็บเอาไว้ก่อนนะคะ ต่อมาก็จะมาเตรียมผักที่เราจะใช้นะคะ ในการทำตัวของเนื้อเบอร์เกอร์กันค่ะ ก็จะใช้นี่เลยนะคะ เป็นพริกหวานค่ะ ซึ่งพริกหวานเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมมันก็นอกจากอร่อยแล้ว ก็ยังมีประโยชน์กับร่างกายของเราด้วยค่ะจะมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะมาก เพราะว่าผักที่มีสีๆแบบนี้แหละค่ะ จะมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่เยอะค่ะ
Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho.
ต่อมาค่ะ นี่เลย celery หรือว่าขึ้นช่ายฝรั่งค่ะ อันนี้นะคะมีไฟเบอร์อยู่เยอะมากเลยค่ะ ใครที่กำลัง diet อยู่เนี่ยก็ควรจะทาน celery เลยนะคะ ก็หักเอาส่วนนี้ออกค่ะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวก็ จะต้องมาผสมส่วนผสมทั้งหมดค่ะ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าจะใช้เป็นผสมกับมือก็ทำได้นะคะ แต่ว่าถ้าใช้เครื่องผสมเนี่ยมันก็จะสะดวกกว่าเยอะเลยค่ะ ก็จะเอาผักที่เราหั่นไว้นะคะ ก็มีหอมหัวใหญ่ พริกหวานนะคะ แล้วก็มี celery ค่ะ ก็จะเอาทูน่าเนี่ยใส่ลงไปนะคะ จะมาใส่เกล็ดขนมปังนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะมาเติมพริกไทยดำนะคะ เกลือค่ะ ผักชีที่เราซอยทิ้งไว้นะคะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งด้วยค่ะคุณผู้ชม อันนี้นะคะจะทำให้เบอร์เกอร์ของเราเนี่ยอร่อยมาก ก็คือซอสพริก ซึ่งฝรั่งเนี่ยเขาก็ชอบใช้กันมากเลยนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยเพิ่มรสชาติของความเผ็ด แต่ว่ามันจะมีความหวานอยู่ในตัวด้วยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ไข่ไก่เนี่ยแหละค่ะ ตอกลงไปนะคะหนึ่งฟองค่ะ แต่ว่าพอตอกไข่ไก่ลงไปเสร็จแล้วเนี่ยห้ามชิมอีกนะคะ เพราะว่าไข่ดิบเนี่ยมันจะมีเชื้อโรคอยู่เยอะค่ะ
Greetings, loved ones. Let's take
พอส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะเอาออกมาค่ะ และทีนี้ก็จะมาปั้นนะคะ ให้เป็นเนื้อของทูน่าเป็นก้อนเป็นแบนนะคะ ใครที่มีพิมพ์คุกกี้อยู่นะคะ แบบนี้ก็เอามาใช้ได้เลยค่ะ
Greetings, loved ones. Let's take a journey.
I know a place where the grass is really greener.
Warm, wet and wild.
เนี่ยแหละค่ะอย่างที่คุณบอกไปนะคะคุณผู้ชมว่าเมนูเบอร์เกอร์วันนี้มีเรื่องของสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะเพราะว่าถ้าเราใช้เนื้อทูน่าเนี่ย มาทำแทนพวกเนื้อสัตว์อย่างพวกเนื้อหมูเนื้อวัวนะคะมันก็จะทำให้มีพวกคอเลสเตอรอลเนี่ยน้อยค่ะแถมนะคะทูน่าเนี่ยเขาจะมีโอเมก้าสามอยู่ค่ะซึ่งยังมีส่วนช่วยนะคะลดคอเลสเตอรอลในเลือดให้เราได้ด้วยล่ะค่ะถือว่าดีกับสุขภาพมากๆเลยนะคะใครที่คิดว่าทานเบอร์เกอร์แล้วเนี่ยจะทำให้ส่งผลเสียกับหลอดเลือดหรือว่าทำให้เป็นโรคหัวใจได้เนี่ยถ้าเปลี่ยนมาเป็นเบอร์เกอร์ทูน่าก็จะช่วยได้บ้างนะคะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็คือเบอร์เกอร์ทูน่าค่ะหน้าตาน่าทานมากเลยนะคะแล้วก็ดีกับสุขภาพของเราด้วยนะคะที่สำคัญเนี่ยถ้าเราทำทานเองที่บ้านราคาก็ไม่แพงมากค่ะแต่ว่าอยากจะฝากไว้นิดนึงนะคะคุณผู้ชมถ้าเป็นของที่ทอดที่ปิ้งหรือว่าที่ใช้น้ำมันเนี่ยนะคะก็ทานแต่พอดีนะคะเพราะว่าถึงแม้ว่าจะอร่อยมากนะคะแต่บางทีทานมากไปก็จะทำให้เสียสุขภาพได้นะคะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากจะดูเมนูอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นขนมหวานเป็นอาหารคาวจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะก็เข้าไปดูได้ค่ะที่ Facebook ของเราเลยหรืออยากจะให้กู๊ดทำเมนูใหม่ๆอะไรแบบนี้ก็ลองเสนอแนะเข้ามาได้เลยนะคะคุณผู้ชมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลและก็ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะจาก Select Tuna ในเครือ ที ยู เอฟ ค่ะ
Wish they all could be California girls. Oh, oh, oh.